นี่ หนูดาวใช่ไหม ชื่อ
ค่ะ
จริงชื่อได้นะเธอรายงานตัว
รัตนพรสังทองค่ะ
เธอครับ
วิรการทองหน้า
เธอครับ
จะรู้แล้ว
อ๋อใครรู้จักรู้จักได้แต่ชื่อหนูเปียน สวัสดี
ค่ะ
โอเค คนจะอวดเป้ละตึง พี่
ชื่อนิคมจันทร์ครับ
ชื่อนิคมพี่นิคมมาจากไหนนะ
มาจากรัฐดาครับ
รัฐดาจังหวัดตรังอ๋อมาเป็นเทศกองไทยฟ้าเดี๋ยวเราคุยกัน ถึงที่นี่รู้ว่า คลองไทยนี่ มันก็บอกมีคนบอกว่า ถ้าขุดแล้วมันไม่คุ้ม แต่ผมมานำเสนอในเรื่องของความคุ้มทุนของรัชกาลที่9พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้รับคิดไว้ว่าอะไรก็ตามถ้าทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติและประชาชน อย่าหวังแต่เงินเห็นนะ แล้วอย่าคิดว่าแต่อย่าคิดแต่กำไรหรือขาดทุนขาดทุนก็คือกำไรนั่นเอง คลองไทยจะมีกำไรที่มองไม่เห็น และประชาชนคิดไม่ถึงดังนี้หนึ่ง เราได้คลองที่เป็นเส้นทางคมนาคมเชื่อมระหว่างอันดามันกับอ่าวไทยไปชั่วลูกชั่วหลาน ชัดนะ
ค่ะ
ชัดครับชัดเจนชัดเจน
ก็แล้วแต่มันก็ต้องอยากอยู่ สอง เราได้เมืองไหมแหล่งชุมชนไหมในเขตแนวคลอง ช่องฟังคลองเนี่ยมานี่ภาพตัวอย่างที่จะเกิดขึ้น ช่องฟังคลองของเรา มหานครกรุงเทพช่วยผันหรือคลองไทยมหานครคลองไทยจะต้องยิ่งใหญ่กว่ากรุงเทพ นี่ได้เมืองไหมเลยนะ ได้แหล่งเศรษฐกิจไหมให้ประชาชนได้มีงานทำมีเงินเลี้ยงชีพ นี่อะไรนะ นี่อะไรนี่เขาเรียก อ๋อสถานที่ อันนี้สถานที่สำนักเด็ก สนามอะไรน้ำอ่ะสวนสนุกน้ำ
สวนน้ำ
สวนน้ำเขตต่างๆที่จะเกิดขึ้นงานที่จะเกิดขึ้นเยอะแยะเป็นแหล่งเศรษฐกิจ ให้กับประชาชน อย่างเช่นเราถ้ามีโรงปาล์ม มันก็มีโรงงานแบบนั้นแหละเอาเดี๋ยวไม่ได้มักจะก่อนเวลา ได้ท่องเที่ยวทางทะเลเองไหม เรือครูดขนาดใหญ่เล่นจากอันดามันไปอ่าวไทยจากอ่าวไทยไปอันดามันได้หรือ ใช้เวลาเพียงไม่นาน
มี ครับ มีเรือสำราญ
มีเรือธรรมดาเรือครูดใช่
เรือครูซเรือสำราญ
คลองไทยจะเป็นเส้นทางเดินเรือของโลกเส้นไหมเป็นประโยชน์ต่อชาวโลกทางอาเซียนเอเชียและทางโลก ได้ขาผ่านคลองเกิดเขตเศรษฐกิจพิเศษ ส่งผลให้ประเทศมีเงินหลั่งไหลเข้ามาบริหารมหาศาล ได้สิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ข้อที่7ได้สิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้รับการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ยกตัวอย่าง ก็บอกว่าบริเวณท่าข้ามตรงนี้ ก็จะทำเป็นอควาเรียมของโลกเลยก็คือ สวนสัตว์น้ำทางทะเล เนี่ยบริเวณเนี้ยที่เขาว่านะตามที่ดูในคลิป
ดูตาม master plan
Master plan ได้แหล่งประมงแห่งใหม่ในมหาสมุทรในทะเลอันดามันและก็มหาสมุทรอินเดียและทะเลอ่าวไทยในมหาสมุทรแปซิฟิกคือเรือแล่นจากเลวันออกจากปากนัง ไปออกที่ซีเกาผ่านทางคลองไทยไม่จะไปออมช่องแคบมาลากาที่มาเลเซียนุที่สิงคโปร์นุ ต่อไปได้ตลาดไหมเช่นประเทศอินเดียศรีลังกาอาหรับประเทศกลุ่มมหาสมุทรอินเดีย10ทำไมด้านความมั่นคงให้ทำไมกองทัพเรือสามารถ เดินทางไปทะเลอันดามันและอ่าวไทยภายใน1 วัน 235 กิโลเมตร ต่อไป กำไร11นะด้านกำไรด้านพัฒนาความรู้ของประชาชนในบริเวณแนวคลองและภาคใต้ จะได้รับยกฐานะหลักสูตรที่ทันสมัยทางราชการเช่นมหาลัยทักษิณมหาลัยวลัยลักษณ์มหาลัยศรีวิชัยและมหาลัยราชภัฏ
ที่ผมเล่าให้หนาผมฟังเล็กเดียวนะครับ
กลับกลายเป็นมหาวิทยาลัยคลองไทย
ใช่จะอัปเดตขึ้นมา
เพราะว่า กิจการที่เกี่ยวข้องที่ในผาทั้งหมดนี้มัน จะทำให้เราต้องผลิตคนขึ้นมา
ครับ ข้อ 12
ต่อไปข้อ12สามารถลดปัญหาความเหลื่อมล้ำด้อยโอกาสของคนอย่างเช่นเราเนี้ยแหละ ลดความขัดแย้ง3จังหวัดได้มีโอกาสเข้ามาทำงาน
ในแนวคลองไทย
คลอง
ครับ
ส่วนข้อสุดท้าย เมื่อ